สวัสดีครับผมทัพหน้า ส.เปรมบุตรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนนึงครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชานนท์ครับ
ไปซ้อมราชนนท์มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพี่บรรลือฤทธิ์ครับพี่บรรลือโลกครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอพี่น้ำพุนะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ยังด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ก็ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าเวทีล่าสุดต่อยกับใครไป
วันเฮงครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสอง
อ๋อชนะน็อกวันเฮงวันนั้นเวทร้อย
ร้อยสองครับ
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้าเลยแล้วเขาต่อเราปอนด์หนึ่ง วันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยคิดว่าวันนี้มาเอาเข็มขัดกลับบ้านได้ไหม มั่นใจเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์ครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
พอชนะคุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ราชบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะพร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านด้วยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ